สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเป็นคลิป คูปองนะครับ ก็คราวที่แล้วเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเป็นคูปอง 3,000 คริสตัล 3,000 เพชรเนาะ รอบนี้มีอีกคูปองหนึ่งนะครับ ถือว่า เป็นการ แจก ส่งท้ายซีซั่น5เนาะก่อนซีซั่น6เนี่ยจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มาทำคลิปในวันนี้ต้องขออภัยเพื่อนด้วยเนาะเพราะว่า คูปองเนี้ยที่จริงมาตั้งแต่วันที่ 26 แล้วนะแต่พอดีผมเพิ่งได้มาลงวันนี้นะเพราะว่าติดลงคลิปอื่นนะครับก็เลย เพิ่งมาได้ลงในวันนี้อ่ะแต่ก็ใครที่ยังไม่ได้กรอกน่าจะยังทันอยู่นะครับ ก่อนที่จะคูปองเนี่ยได้หมด หมดวันที่ 29 ในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาตอนตี 5นะครับโอเคโค้ดคูปองก็จะมีดังนี้นะครับ อันนี้เป็นคูปองลูกบาศก์สายรุ้ง 600 อันนะครับ ไปที่เดิมเนาะไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็กรอกคูปองนะครับ คูปองก็จะมีดังนี้นะครับWELC แล้วก็ OME ก็คือ welcome นะครับ แล้วก็ BACK welcome back แล้วก็ LI LA แล้วก็ C ก็อ่านประมาณว่า welcome back Lilac นะครับ ก็คืออย่างที่ทราบเนาะว่า Cookie Lilac เนี่ย ก็คือจะไม่ใช่ NPC แล้วนะครับ ก็คือจะเข้าเกมในตอนซีซั่น6นะครับ โอเค มีเท่านี้นะครับ อ่ะ ก็ได้แล้วนะครับสำหรับ คูปองลูกบาศก์สายรุ้ง 600 อันนะครับ ใครที่ เผื่อที่ใครที่ยังไม่ได้ไปกรอกนะครับ ก็รีบไปกรอกกันแล้วกันเนาะก่อนที่จะหมดในวันพรุ่งนี้ตอนตี 5นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวตอน2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิป Random Set อันนี้ผมต้องลงทุกวันจันทร์อยู่แล้วนะครับ ก็ติดตามชมได้เนาะในช่วง2 ทุ่มนะครับ โอเค วันนี้เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ